ครับ PC AUTO TECH Thailand นะครับ มาดูวิธีการใช้เครื่อง ที ดับเบิลยู ไอ สองร้อย เอส นะครับ ตอนนี้เราต่อเรียบร้อยแล้วปลั๊กไฟเข้ากับเรียบร้อยแล้วเนาะ เปิดสวิตช์ปึ๊บแน่ไฟหน้าจอขึ้นแล้วเนาะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ ให้ปุ่มกดให้มอเตอร์ทำงานเนาะ ตัวนี้ปุ่มสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาปรับที่หน้าจอวิธีการใช้ที่หน้าจอกันนะครับ มีอะไรยังไงนะ วิธีการใช้นะครับ ให้เราดูอย่างอย่างเช่นเนี่ยนะ เอฟ หนึ่ง เนี่ยเราก็กดตรงนี้เป็น เอฟ หนึ่ง ใช่ไหมกด เอฟ หนึ่ง ให้ดู cursor นะ cursor ตรงเนี้ยเห็นนะ cursor เล็กๆเนี่ยเห็นไหมถ้าเราจะ test กับปั๊ม Bosch Denso นะครับ ให้เรากดเลื่อนนะครับลูกศรเลื่อนซ้ายขวานะครับ เห็นไหมถ้าเราผมจะเลื่อนนะ กดปุ๊บเนี่ยเป็น Cat ได้ Cat สองเนี่ย Cat หนึ่งเนี่ย Peso Delphi Denso Bosch นะครับ นี่ผมทดสอบกับหัวฉีดวีโก้เนาะให้เราเลือกกับเป็น Denso เนาะครับ ได้ เอฟ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วเนาะกด Enter เป็นให้เรากดต่อไปเป็น Enter นะ Enter ปุ๊บ ต่อมา เอฟ สอง เอฟ สอง เราจะตั้งความกว้างหัวฉีดเท่าไหร่ ปกติมาตรฐาน แปดร้อย นะครับ ประมาณนี้แหละมาตรฐาน เอฟ สาม ต่อไป สิบเจ็ด ก็มาตรฐานประมาณนี้แหละครับ เอฟ สี่ คืออะไร out time คือเวลาที่เราต้องการ test เนี่ยประมาณ ห้าร้อยเนี่ยผมว่าเหมาะสมดีที่สุดละ ต่อมาที่สำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุดคือ เอฟ ห้า เอฟ ห้า นะ เอฟ ห้า เดี๋ยวผมกด เอฟ ห้า ปึ๊บกด เอฟ ห้า ดู cursor ตรงนี้ เราตั้งแรงดันนะ เราอยากได้เท่าไหร่ ผมไม่แนะนำไม่เกินสักร้อยก็พอละตัวนี้ ที่จริงมันทำได้ถึงร้อยหกสิบนะ แต่อุปกรณ์ข้างในเรานะ่ะมันมีประมาณใส่มาแค่ร้อยหกสิบ เอ็ม พี เอ ถ้าเราใส่ ถ้าเรา test แรงดันสูงๆ อุปกรณ์ภายในอาจอาจจะเสียเร็วขึ้นเนาะ ต่อมาตอนนี้เราผม test ที่ แปดสิบ ถ้าเราอยากได้สัก สี่สิบ นะ ให้เราดู cursor ตรงข้างล่างกระพริบกระพริบนะ กดให้มาตรงเลขเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่เลขแปดละ เราอยากได้ สี่สิบ แล้วกด สี่ ตัวเลขสี่ กดปุ๊บก็เป็นเลขสี่อ่ะ กด enter เนาะ ต่อมานะครับ ต่อมาการใช้งานนี้เรียบร้อยละ ถ้าเราจะ test ละเราต่อระบบอะไรเสร็จเรียบร้อยละ ให้เรากดเปิดที่เดินมอเตอร์ปุ่มสีเขียวนะปึ๊บมอเตอร์ทำงานได้ฟังเสียงมอเตอร์ทำงานเรียบร้อยละ มอเตอร์ทำงานต่อมาเราขึ้นแท่นเสร็จให้เรากด เอฟ หก นะครับ เอฟ หก คือการทำงาน เอฟ หก ปึ๊บเห็นไหมไฟปล่อยหัวฉีดเริ่มมาละ ปล่อยหัวฉีดเริ่มมาแล้ว เห็นไหมเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่เนี่ยแรงดันที่ สี่สิบ นะ ตอนนี้ห้าเนี่ยห้าสิบ สี่สิบ พอดีเลยแม่นตรงนิ่งๆนะครับ ตอนนี้ถูกต้องเลย โอเคนะครับ ตอนนี้น้ำมันยังไม่ไหลลงหลอดแก้วนะครับ หลอดแก้วนะ ตอนนี้น้ำมันยังไม่ไหลลงหลอดแก้วเนาะ เราต้องกด เอฟ หก นะครับ เอฟ หก ไม่ใช่ไม่ใช่ เอฟ หก เรียบร้อยเลยเราต้องกดแท็บถ้าเราอยากจะให้น้ำมันไหลหลอดแก้วเนาะกดแท็บ ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะนับตั้งแต่เราตั้งไว้ที่ห้าร้อยครั้งนะครับห้าร้อย ห้าร้อยวินาทีเนาะ มันก็นับเรื่อยๆน้ำมันก็จะไหลลงหลอดแก้วนะ ตรงนี้เริ่มไหลละปั๊บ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 นะครับการใช้งานนะครับไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับ มาดูกันตวงน้ำมันกัน ฝั่งขวามือนะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะขวามือซ้ายมือแล้วเราแล้วแต่เราจะเลือกนะ ตัวนี้เป็น injector นะครับ return เนี่ยแล้วแต่เราจะเลือกเราจะเอาตัวไหนเป็น ไหลกลับตัวไหนเป็นการฉีดน้ำมันได้หมดเราจะเลือกอยู่ที่ตัวนี้ โอเคตอนนี้เรานับได้ห้าร้อยครั้งนะครับห้าร้อยเสร็จเรียบร้อยมันก็หยุดการทำงานไม่ฉีดน้ำมันละตอนนี้ ได้ค่าน้ำมันประมาณนี้หัวฉีดตัวนี้มีปัญหานะครับ ครับผม โอเคต่อมา อีกนิดนึงอีกนิดนึง ถ้าเราอยากจะหยุดการทำงานแล้วกด เอฟ หก อีกทีนึงมันก็จะหยุดนะครับกด เอฟ หก ปึ๊บหยุดเลยนะครับ อ่า โอเคการใช้งานนะครับเบื้องต้นนะประมาณนี้นะครับลองทดลองกันได้เลยนะครับผม ผมนะครับผมขอจบการนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับ PC AUTO TECH THAILAND นะครับขอจบการนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ